หิวเหล้าจนเขางอก
ผู้ป่วยชายอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะครับ เป็น alcoholism รถล้มนะครับ จะเห็นว่าท้ายทอยปูดนะครับ นี่คือเลือดที่อยู่นอกกะโหลกนะครับ นี่เป็นกะโหลกนะครับขาวๆ ถ้าดูอีกวิวนึงนะครับ ตรงท้ายทอยนะครับ หลังใบหูข้างขวาจะเห็นว่าปูดออกมาคือเลือดที่อยู่ใต้หนังหัว อย่างโชคดีที่ไม่ได้ออกในสมอง หลังจากที่ล้มมาหนึ่งเดือน โตขึ้นเรื่อยๆ ปูดออกมาอย่างที่เห็นในภาพครับโดยปกติแล้วเลือดออกใต้หนังหัวเราจะไม่ยุ่งกับมันครับ ปล่อยให้ละลายไปเองได้ แต่เคสนี้หนังหัวที่เคยมีปริตายครับ แต่ก็เป็นทางเข้าของเชื้อโรค เราจึงได้มาตัดหนังตายออก ควักเอาเลือดออก และเย็บหนังหัวปิด เลือดไหลหยุดยากมาก ซึ่งสาเหตุก็คือเกล็ดเลือดต่ำมากนะครับ จาก alcoholism คนปกติต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ ของคนนี้ เจ็ดหมื่นห้าหมื่น เลือดแข็งตัวช้าคนปกติ สิบเอ็ด ของเขา สิบห้า ค่าปกติ ยี่สิบสี่ ของเขา สามสิบเอ็ด ค่า ไอ เอ็น อาร์ ก็ หนึ่งจุดสามเจ็ด คนปกติจะประมาณ หนึ่ง ทำให้เลือดเขาไหลหยุดยาก สาเหตุมาจากเหล้าโดยตรงครับ ทำให้ตับไม่สามารถผลิตสารที่ทำให้เลือดแข็งตัว และทำให้เกล็ดเลือดต่ำ เกล็ดเลือดทำงานได้ไม่ดี จึงทำให้เลือดไหลไม่หยุด ก็ยังดีครับ ที่ไม่ได้ออกในสมอง ออกใต้หนังหัว เคสนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ดื่มเหล้านะครับ ทำให้เลือดไหลหยุดยาก เพราะฉะนั้นใครที่ติดเหล้าหรือเป็น alcoholism มักจะเสียชีวิตจากเลือดไหลไม่หยุดครับ เข้าพรรษานี้ก็มาลดละเลิกกันดีกว่านะครับ กินเหล้ายังทำให้เกิดเส้นเลือดสมองแตกได้ง่าย ทำให้คุมความดันได้ยาก ถ้าเครียดก็ไปออกกำลังกายกันดีกว่านะครับ อย่าระบายความเครียดด้วยการดื่มเหล้าเลย สุดท้ายขอให้ทุกคนสุขภาพดีสวัสดีครับ